อันนี้เป็นตลาดคอมมือสองนะครับ ที่ถูกที่สุดนะครับ อันนี้คือฝั่งโน้ตบุ๊กนะครับ โน้ตบุ๊กก็จะมีตั้งแต่ราคาเริ่มต้นนะ ตั้งแต่ถูกสุดยัน อืม เท่าที่ผมมองนี่ถ้าถูกสุดก็อยู่นี่ฮะ สองพันกว่าบาทนะครับ นี่ฮะ ถูกสุดนะฮะ นี่ครับ แรมสี่จิกนะครับผม แล้วก็มีอุปกรณ์คอมมากมายนะครับ ที่ขายได้จำหน่ายที่นี่นะครับผม อ่า ถ้าใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊กสักตัวทำงานแบบราคาเบาๆก็ เนี่ยครับ มาที่นี่ได้นะครับผม ตลาดคอมมือสองครับ วัดสวนแก้วนะครับผม มีจำหน่าย หลากหลายยี่ห้อนะครับผม ดูฮะ นี่คือฝั่งโน้ตบุ๊กนะ ถือว่า ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ แต่ละรุ่น มีโน้ตบุ๊กนะครับ ราคาต่ำสุดนี่ก็อยู่ที่ สามพันสอง นะครับ เริ่มตั้งแต่ สองพันเก้าร้อย ขึ้นไป นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งไอตัว พี ซี นะครับผม ราคา ถูกมากนะครับ เริ่มที่พันชุดเนี้ยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็อยู่ที่แรมสี่นะ แรมสี่ ตอนเจ็ด Wi-Fi นะครับตัวเนี้ย ราคาโคตรถูกนะครับ ถือว่าถูกที่สุดนะครับดู นี่จำหน่ายจอคอมแล้วก็พวก พี ซี ด้วยนะครับ มีชุดละประมาณ พันเก้าร้อย นะครับ ราคาไม่แพง อืมเนี่ยครับ ก็ สี่พันเก้าร้อย ก็ไม่แพงนะครับ สำหรับใครที่ กำลังมองหาคอมราคาย่อมเยาสักตัวเพื่อจะทำงานนะครับ มี หลากหลายนะครับตั้งแต่พี โน้ตบุ๊กคอม พี ซี แล้วก็พวก ไอตัว ตัว พี ซี นะฮะ
แล้ววันนี้โชว์จะเกี่ยวกับอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
เป็นเรื่องที่ทำให้เราหยุดทะเลาะกัน
มีทุกอย่างนะครับ
อ่า
ก็เป็นเรื่องที่คุยกันได้ระหว่าง
ก็ราคาไม่แพงครับสามพันกว่าบาท
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับพี่แจ๊คครับคุณโจ๊กเกอร์สวัสดีครับ
ก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้นะครับสำหรับใครที่มองหา โน้ตบุ๊กมือสองแล้วก็คอมมือสองราคา ย่อมเยานะครับผม มีจำหน่ายทุกอย่างนะครับที่เบอร์จะเป็นชุดหูฟัง จอยเกมต่างๆครับผมยังมีขายนะราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาสองสามพันนะครับพันกว่าบาทก็มีนะครับ หากใครชื่นชอบก็ ลองแวะเข้ามาเลือกหาเลือกชมกันได้นะครับตลาดคอมมือสองวัดสวนแก้วนะครับผม